สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel วันนี้เรามารีวิวก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสน้ำตกที่อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมอยู่ที่สามแยกนะครับ เข้าบ้านนาหวานนะครับ จะมีบ้านสีชมพูนะครับ นี่นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่อร่อยมากเลยนะครับ ผม นี่มาดูเชฟนะครับนี่เชฟอยู่นี่นะครับ ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสน้ำตกนะครับ ผม สดสะอาดอร่อยนะครับ ของเราทำใหม่สดทุกวันนะครับผม ท่านใดมาเที่ยวนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ผม แวะมากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยได้นะครับ สนใจนะครับ โทรได้นะครับ 0926143542 นะครับ หรือปักหมุดมาที่ร้านกาแฟคลาสสิกชิลนะครับ มาถึงก็มากินกาแฟอร่อยๆที่ร้านคลาสสิกชิลนะครับ ผม อยู่เยื้องๆกันเลย ประมาณ 500 เมตรนะครับ จะมี3แยกนะครับ หรือโทรถาม ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ 0926143542 นะครับ บ้านอยู่ใกล้ถนนนะครับ ขอโทษขออภัยที่เราอาจจะมีเสียงรถนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นสามแยกเข้ามะนาวหวานครับทุกคน สามแยกเข้ามะนาวหวานไปเที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับ จะกินตั้งแต่ขามาถึงแล้ว นะครับ หรือจะกินขากลับนะครับ ยังไงก็แวะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ อยู่ที่สามแยกนะครับ ทางเข้าออกบ้านมะนาวหวานครับ อยู่ตรงบ้านสีชมพูนะครับ ทุกคน เนี่ยสามแยกนะครับ ตรงข้ามสามแยกจะเป็นบ้านสีชมพูแบบนี้นะครับ ผม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ ผม และที่ขายดีก็คือนี่คือบะหมี่นะครับบะหมี่หมูแดงลูกชิ้นนะครับ เพียง 40 บาทนะครับ อิ่มแบบจุกๆเลยนะครับ ทุกคน เครื่องปรุงก็สะอาดนะครับ บรรจุภัณฑ์ใช้เป็นแก้วเนาะ มีฝาชีเล็กๆครอบน่ารักนะครับ น้ำดื่มบริการฟรีนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ